ฮัลโหลก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับพบกับผม WangZiJao เนาะในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาสร้างบ้านในเกม Minecraft กันนะครับ เราก็ห่างหายกับการสร้างบ้านในเกม Minecraft เป็นนานมากแล้วเนาะก็ก่อนอื่นเนี่ยถ้าทุกคนมือว่างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะแล้วก็บ้านที่ผมจะสร้างในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น บ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับก็จะสร้างไว้อยู่แบบริมหาดประมาณนี้เลยเนาะก็จะเป็นแบบนี้เป็นบ้านที่สร้างออกมาสวยๆอยู่ริมหาดแม่น้ำเล็กๆแบบนี้กันนะครับก็ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันว่ามันจะสร้างยังไงรับชมกันเลยครับก่อนอื่นเนี่ยอันนี้ผมก็ได้ตีพื้นที่ไว้แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขไว้ให้นะ ตรงนี้กว้าง7บล็อกเนาะแล้วก็ยาวเข้าไป10บล็อกตรงนี้ก็เข้ามา6บล็อกนะครับแล้วก็ วางนี้ขึ้นมาอีกบล็อกนึงแล้วก็เดี๋ยวผมนับให้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตรงนี้อีก10บล็อกนะครับแล้วก็วางเป็นเส้นแบบนี้เลยเนาะแล้วก็วางเข้ามานับเข้าไปแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5นี่นะ1 2 3 4 5นี่ครับบล็อกที่5แล้วก็วางยาวมาตรงนี้นะครับ1 2 3 4 5 6นี่แบบนี้นะแล้วก็วางนี้1บล็อก1 2 3 4 5เข้ามาแบบนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น7บล็อกเนาะ1 2 3 4 5 6 7นี่นะครับแล้วก็วางลากยาวไปเลยแล้วก็ห่างจากตรงนั้นบล็อกหนึ่งเนาะไปแล้วเราก็พร้อมกันละเราก็มาเริ่มสร้างกันนะทุกคนวางโครงได้แบบนี้แล้วนะก็วางสูงให้มัน สูงขึ้นไปอีก1ชั้นนะครับ ตรงนี้ใส่เป็นกระจกเนาะเพราะว่าตรงนี้ผมจะทำเป็นสระน้ำนะ โอเคตรงนี้เราจะเป็นสระน้ำกันเนาะ ก็วางแบบนี้ ได้เป็นแบบนี้นะฮะวางสูงขึ้นอีก1บล็อกนะ ก็ไม่ได้มาสร้างบ้านในเกม Minecraft นานแล้วเพราะว่าผมก็ลองไปเล่นเกมอื่นมาดูบ้างเนาะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสูงขึ้นมาแบบนี้เนาะก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเริ่มทำในส่วนของตัวบ้านกันก่อนเนาะก็ตรงนี้เราก็จะวางเป็น deepslate เนาะ โอเคแล้วก็วางปูพื้นเข้าไปเลย วางปูพื้นไปเลยนะครับ ปูมาซักให้มันเท่ากันตรงนี้ก็ได้เนาะเอ้ยเอามาเลยบล็อกหนึ่งดีกว่านี่ประมาณนี้นะ นี่มันจะเหลื่อมกันตรงนี้บล็อกหนึ่งเนาะแล้วก็วางเป็นไม้ oak spruce ครับที่แกะแล้วที่แปรรูปแล้วนะฮะนี่ก็วางไปแบบนี้ ผมอาจจะวางบล็อกถืออะไรไม่ค่อยแม่นนะเพราะผมไม่ได้เล่น Minecraft นานแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ของตัวบ้านที่เราแบ่งไว้นะครับโอเคหลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะมาทำในส่วนของสระว่ายน้ำหน้าบ้านกันก่อนเนาะก็ขุดลึกลงไปอีก2ชั้นนะฮะนี่ ขุดเลย เอ๋ อ๋อนี่มันเป็นฐานที่ผมวางไว้เนาะก็ เอ๊ะไม่ใช่สิไม่ต้องปิดถูกแล้ว โอเคก็แบบนี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะวางลาพิษไว้ ด้านล่างนะครับ2บล็อกยังเอ่ยโอเคเอาลึกอีกสักบล็อกหนึ่งก็ได้นะ แบบนี้นะครับก็วางไป แล้วก็เอาเป็นบล็อกคอร์สวางไว้แบบนี้นะฮะ วางปิดไปเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะวางเป็นบันไดลงมานะครับก็จะวางเป็นประมาณนี้ ก็เป็นบันไดลงมาเล่นน้ำเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำส่วนอื่นต่อทำให้มันเสร็จเป็นส่วนๆไปนะฮะจะได้เห็นภาพได้ชัดๆเนาะ แล้วก็เติมน้ำไปเลย นี่เติม น้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะหรือว่าเราจะเอาสูงเท่าอันนี้เลยดี ที่จริงสูงเท่าเลยกันสูงเท่ากันเลยก็ได้นะฮะก็เดี๋ยวผมจะเติมน้ำให้เต็มเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นสระแล้วเราก็เดินลงไปได้นะตรงนี้ โอเคแล้วในส่วนของตรงนี้ก็ วางบล็อกขึ้นสูงขึ้นมา2บล็อกฮะเป็นเอาบล็อกเดียวดีกว่า สูงขึ้นมาบล็อกเดียวเนาะกดหลังแป๊บนึงมาในส่วนของตรงนี้ วางสูงขึ้นประมาณสักเอาสัก4บล็อกก่อนเนาะ1 2 3 4วางสูงขึ้นมาเลยนะครับ4บล็อกนะ วางสูงขึ้นปิดเลยนะครับผมอาจจะวางบล็อกไม่ค่อยแม่นนะเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะมันทำอะไรก็ไม่ค่อยแม่นไปหมดเลย วางไว้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้แบบนี้ แบบนี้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  โอเค แล้วถ้าสมมติว่ามีคนถามว่าเอ้ยพี่ก็เห็นพี่ทำฟาร์ม Minecraft ตั้งเยอะนี่ทำไมพี่ไม่ค่อยนี้เป็นคนละคนกันนะครับ คนละคนทำเนาะฟาร์ม Minecraft กับผมนะก็วางปิดตรงนี้ไปเลย นี่มาในส่วนของตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างขึ้นเป็นขั้นบันไดนะครับนี่ขึ้นแบบนี้แบบนี้ นี่แบบนี้นี่ เยแบบนี้นะ แบบนี้ ฮะก็จะได้เป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็เอาบล็อก deepslate วางฮะ วางลึกเข้าไปสักบล็อกนึงโอเควางไปแบบนี้ปุ๊บ วางขึ้นไปแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วบ้านเราก็จะมี2ชั้นเลยนะครับแล้วก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาเจาะประตูตรงนี้ก่อนเนาะ ประตูตรงนี้ก็ เดี๋ยวตรงนี้ก่อน ก็เป็น1 2ตรงนี้ มันเป็นบล็อกคอร์สกับหัวดีกว่า smooth quartz นี่เป็นตรงนี้เลย นี่เนาะแล้วเราก็วางประตูเข้าไปวางด้านในดีกว่า ได้ไหม โอเคเดี๋ยวผม set time ก่อนเนาะก็จะได้เป็นหน้าตาลักษณะประมาณนี้นะในส่วนของตรงนี้ก็ เอาเป็น บล็อก deepslate ดีกว่านี่ใช่ก็วางเป็น วางนี้ละแล้วก็วางแบบนี้ก็จะได้เป็นประมาณนี้นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เดินบันไดขึ้นมาแล้วส่วนทางนี้ก็จะเป็น ทางขึ้นชั้น2ครับโอเคก็เดี๋ยวเตรียมของอีกนิดหน่อยเตรียมของเพิ่มนะครับแล้วก็เอาเป็นต้นไผ่ แบบนี้ก็ได้โอเค ก็สวยอยู่มาในส่วนของด้านข้างตรงนี้ก็จะทำเป็น กระจกเนาะเอาเป็นกระจกแผ่นแล้วกันกระจกแผ่น เป็นประมาณนี้แล้วก็ใส่เป็น trapdoor ดีกว่าเนาะมันเป็นหน้าต่างเป็นหน้าต่างโอเคจะเป็น แบบนี้ นี่แบบนี้ก็จะดูเหมือนเป็นหน้าต่างของบ้านเราเนาะโอเค แล้วต่อไปเราก็จะมาตกแต่งในส่วนของตัวบ้าน ในส่วนของตัวบ้านก็ทำอะไรดีวะตรงนี้เดี๋ยวผมขอจัดสรรแป๊บนึงนะ ก็เอาเป็นของตกแต่งปกติเลยเนาะก็เป็นพวก furnace ถัง ก็วางแบบนี้แบบนี้ ในส่วนของใต้ตรงนี้ก็จะดูเหมือนเป็นใต้บ้านของเรานะก็จะวางไว้แบบนี้ ไม่เอาเอาเป็นที่ปรุงยาแล้วกัน แท่นไว้สำหรับปรุงยามีไหนเอ่ยโอ้ไม่ได้เล่นนานเราหาอะไรก็แทบจะไม่เจอเลยแท่นปรุงยา ก็จะวางเป็น แบบนี้ แบบนี้ แท่นปรุงยาอยู่ตรงนี้เนาะ วางบน slab ดีกว่าดูสวยกว่าเอา ก็ furnace มาแล้วกัน แบบนี้ นี่ทุบทิ้ง โอเคอยู่แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ก็ได้เป็นที่ปรุงยาแล้วเนาะก็เอาเป็น trapdoor มาตกแต่งก็ได้ นี่ก็เป็นประมาณนี้ เป็นแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นชั้นวางอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะทำเนาะอันนี้ก็เป็นที่ใส่น้ำแล้วก็ วางไว้แบบนี้ อ่ะแบบนี้แล้วกันส่วนของตรงนี้ก็เป็นแบเรียเนาะ วางลงมา ไอ้วางอ่ะ ไอ้วางลงมาให้มันเหมือนเป็นเสานะครับอาจจะแคบหน่อยนะแต่คือแบบ ผมจะใช้พื้นที่บ้านให้เราแบบประหยัดที่สุดเลยนะแล้วในส่วนของตรงนี้ก็จะวางเป็น หีบเนาะวางตรงนี้ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหีบของบ้านเรานะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะคราฟหรืออะไรก็ได้เนาะ เป็นแบบ โต๊ะคราฟแบบนี้ เอาเป็นเจ้า lantern ตะเกียง อะไรมาอีกอะอาจจะตอนนี้แหละ เอ้ยไม่ใช่ดิ วางแบบนี้ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นเตาเผานี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของฝั่งนี้ก็ตกแต่งเพิ่มก็ได้เนาะก็ วางเป็นหีบแบบนี้ก็ได้ ก็ เปิดได้ไหมเอ่ยนี่ก็เปิดได้นี่ก็จะเป็นวางเป็นชั้นวางของเนาะก็ใส่เป็นกระถางดอกไม้ไป เอ้ยอ๋อมันวางไม่ได้เพราะว่าเราต้องวางบล็อกอย่าลอยใช่ลืมเลย แบบนี้ ต้องวางเป็นแบบนี้ให้บล็อกมันลอยนะใส่เป็นดอกไม้ไปก็ได้นี่ตรงนี้ก็ตะเกียงอีกสักอันก็ได้นี่เห็นไหมก็ดูดีแล้วเนี่ย โอเค ในส่วนของตรงนี้ก็ใส่เป็นชุดเกราะอะไรก็ได้นะเอาเป็นชุดเกราะ netherite แล้วกัน นี่ก็ได้เป็นชุดเกราะ netherite แล้วนะก็มีเตาเผามี furnace ตรงนี้ก็มีอะไรครบเนาะก็จะขาดอยู่อย่างเดียวก็คือเทียนชาร์จนะก็ตรงเนี้ยที่จริงอ่ะทุกคนก็สามารถขุดลงไปเป็นห้องลับก็ได้แต่ผมจะสร้างให้มันเป็น modern แค่นี้เนาะโอเค ก็ต่อไปก็เราจะสร้างชั้น2กันจะเป็นห้องในส่วนของห้องนอนของเรานะครับชั้น2เนาะชั้น2ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนห้องนอนของเราก่อนอื่นก็เดี๋ยวผมจะวางเสาของตัวบ้านก่อนเนาะ ใช้เป็นไม้ spruce ที่แก่แล้วแล้วกัน วางสูงขึ้นมาให้เท่ากับขอบบ้านนี้เลยนะฮะจะวางจากตรงนี้เนาะ นี่จากตรงนี้ให้สูงเท่ากันเลยนะแล้วก็ส่วนของเสาอีกเสาหนึ่งก็วางให้ตรงกับ นี่เลยนะในส่วนของหน้าบ้านเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็เอาในส่วนของบล็อกควอตมาเนี่ย มาปิดตั้งแต่ส่วนตรงนี้ดีกว่านี่ เว้นตรงนี้ไว้ช่องหนึ่งได้ ลากมาเลยนะฮะ นี่ เอามาเลยนี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันจะเว้นไว้2อันใช่ไหม ผมเอาเป็นสแลบไหมหรือว่าวางปิดไปดีเอาวางปิดไปก็ได้นะวางปิดก็สวยอยู่เหมือนกันเนาะโอเคโอเควางปิดไปเลยแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะใช้เป็นไม้โอ๊กนะฮะก็ใช้ไม้หลากๆสีหน่อย ใส่ไปแบบนี้ ไม่สิผมต้องวางสูงมาอีกชั้นหนึ่งสิ ผมพูดผิดนะฮะ ต้องสูงมาอีกบล็อกหนึ่ง เดี๋ยวผมขอทุบหลังคาตรงนี้ก่อน แล้วต้องสูงขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นของบล็อกควอตเนาะ โอเค ตรงนี้ก็สูงขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะฮะ มันจะกลายเป็นสูง1 2 3 4 5บล็อกเนาะ นี่ก็จะ เลยตรงนี้มาบล็อกหนึ่งนะฮะ ส่วนของตรงนี้ด้วย โอเค นี่ก็จะอยู่แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราใส่เป็นอันนี้ดีกว่า ลองดูซิว่า สแลบกับบันไดอะไรมันจะเข้ากันเนาะ ไม่สวย โอเคก็ดูดีอยู่ไปแล้วเราก็ใส่ไม้เข้าไปนะฮะ ใส่ไม้เข้ามาให้เลยจากตรงนี้นะครับนี่ ในนี้มา โอเคพอได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็บล็อก deepslate แล้วกันเนาะ วางจากตรงนี้เข้าไปอีก3บล็อกนะฮะ นี่เพิ่มมาอีกสักอันนึงแล้วกัน แล้วตรงนี้ก็วางเรียงต่อกันเลย แย่แฮะ อันนี้วางไปนี่ก็ได้ โอเค แต่มันไม่โอเคเลยอะ ผมว่าลดลงชั้นหนึ่งอะดีละเดี๋ยวผมขอแก้ไขก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ลดให้มันเหลือชั้นแค่นี้พอ เฮ้ย ผมวางเลยหรือเปล่าวะ งั้นมันแก้ตรงนี้เราก่อนแล้วกัน ก็อาจจะมีการแก้ไขอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าแบบผมก็ดูแบบมาเฉยๆนะแล้วผมก็ลองแบบเอามาคิดสร้างเป็นของตัวเองดูตรงนี้ก็แบบนี้นี่ก็บล็อกคอร์สล้อมแบบนี้ เป็นแบบนี้ กลับหัวแบบนี้ ว่าเราเป็นแบบนี้ดี เอาแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้ก็สวยดี ต่อมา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 นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ โอเคแล้วเราก็ใส่ไม้ไปเหมือนเดิม อุ้ย ส่วนของตรงนี้ก็อาจจะถมเป็นบล็อกไม้ก็ได้ให้มันเหมือนกันเนาะ ก็บล็อก deepslate แบบนี้แล้วกัน โอเคมันก็ได้เป็นหน้าตาเป็นประมาณนี้แล้วนะฮะไหนลองเดินเข้าไปในบ้านสิ ก็ไม่เป็นไรเนาะหลังคาสีนี้ก็ได้แบบนี้ก็ไม่มีปัญหาหรือว่ามีว่ะ มันก็เป็นหลังคาสีแบบไม่เหมือนกันอะดูไม่สวยเลยแต่ไม่เป็นไรหาวิธีแก้แบบไหนดีเลย ไม่เอาแบบนี้แหละ <coughs> ช่างมันโอเคพอได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำชั้น2เนาะในส่วนของชั้น2ผมก็จะใช้เป็นบล็อก คอนกรีตเหรอเป็นคอนกรีตแล้วกัน1 2 3สูง3บล็อกก่อนนะฮะโอ้ยนี่ก็ค่ำไวจัง มาแบบนี้ มันเตี้ยไปหรือเปล่าสัก4ก็ได้เนาะ4แล้วกันอ่ะโอเค4แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็วางยาวมาเลยนะฮะ วางเป็นแบบนี้ วางยาวตรงนี้มาเลย ได้แบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ ตกแต่งด้วยตรงนี้ด้วยกระจกดีกว่าเอาเป็น1 2 3นี่เว้น1บล็อกโอเค ประมาณนี้ โอเคแบบนี้แล้วตรงนี้ก็เป็นบล็อกเดี่ยวเนาะ นี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้หูฟังชนไมค์ขอโทษนะครับแล้วตรงนี้ก็ใส่เป็นประตูดีกว่าเนาะ ลองใส่ไว้ด้านในดีกว่าอ๋อ ตรงด้านหลังก็ใส่เป็นกระจกด้วยนะฮะเดี๋ยวผมไปใส่จากข้างในดีกว่า1 2 1 2โอเค เป็นตรงนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นกระจกของห้องเราเป็นประมาณนี้เนาะก็เริ่มตกแต่งห้องนอนกันแล้วเดี๋ยวก็จะมามุงหลังคาแล้วก็จบคลิปเนาะก็เสร็จละแค่นี้ไม่มีอะไรละโอเคไปก็ขยับมาเป็นแบบนี้ แบบนี้อ๋อเป็นแบบนี้ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น bookshelf เนาะแล้วก็วางเป็นแบบนี้ หีบไม่เอาในห้องนอนเราจะปล่อยเป็นห้องโล่งๆดีกว่า ส่วนของรูปโอ้โหใหญ่จังอะ เอาเป็นรูปแปะหัวนอนเล็กๆดีกว่า อันนี้ แล้วก็เป็น มูดคอร์สหรอ เอาดีไหม ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันอันนี้ห้องนอนเราก็จะแบบ เป็นห้องโล่งๆเลยนะฮะโอเค นี่บอกว่าต้องมุมนี้2อันก็ได้เนาะอันโอเคพอละแล้วเดี๋ยวก็จะมุงหลังคาเลยนะฮะหลังคาก็จะใช้เป็น อ๋อ smooth ก็มุงเลยขอบมานี้นิดนึงนะฮะ ไม่ใช่สิ มันต้องวางแบบนี้ แล้วก็ห่างจากตัวนี้3บล็อกฮะ1 2 3ทุกคนจะห่างกี่บล็อกก็ได้นะ4ก็ได้อะ นี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วก็ใส่เป็น บล็อกอะไรดี ช้าเกี่ยวกับการหาของนี่แหละ บล็อกนี้แล้วกัน แล้วก็ตามด้วยสแลบวางปิดด้านบนก็พอนะฮะ วางรอบนอกดีกว่าจะได้ดูแบบ มีเป็นกันศาสตร์งี้ดีกว่าเนาะ นี่ก็เอาเป็นบล็อกหญ้าแล้วกัน <laughs> ก็ไม่รู้จะตกแต่งไงละให้มันหลังคามันดูสวยๆอะบล็อก jungle แล้วกันเนาะ ก็จะได้ดูแบบธรรมชาติหน่อย จะมืดอีกแล้ว ได้หลายรอบแล้วเนี่ย นี่ก็ได้เป็นลักษณะหน้าตาที่เป็นประมาณนี้ นี่มองไกลๆก็จะเป็นแบบนี้นะสวยนะผมว่าเนี่ยโอ้โหโมเดิร์นเลยอะก็เดี๋ยวผมตกแต่งตรงสระน้ำอีกนิดหน่อยก็พอแล้วแหละขี้เกียจละ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกเริ่มขี้เกียจเริ่มขี้เกียจตรงนี้ก็วางเป็น กระจกกันตกเนาะ จะได้เป็นประมาณนี้โอเคเดี๋ยวก็ตกแต่งสระน้ำแล้วก็พอเลยตัวนี้ก็ได้ เอาเป็น วางแบบนี้ นี่ โอเคเอาแบบนี้แล้วกัน ใต้สระน้ำผมอยากได้ตรงนั้นนะที่มันห้อยๆอยู่ในถ้ำอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ผลไม้มันเรืองแสงอ่ะผมอยากได้อ่ะว่าคือเอ้ยนี่วะต้นโกเบอรี่วะ เออนี่อยากได้แบบนี้ อ้าว เอ๊ะทำไมมันไม่โตเออนี่ นี่ก็เป็นตกแต่งประมาณนี้ แล้วก็ใส่ นี่เข้าไป ก็ได้เป็นประมาณนี้เนาะโอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับบ้านสไตล์โมเดิร์นเนาะก็ห่างหายกับการสร้างบ้านไปนานเลยแต่ถือว่าเสร็จดีไหมขออีกนิดนึงแล้วกัน ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง <laughs> มันยังไม่เสร็จดีเนาะเป็นแบบนี้ แบบนี้แล้วกันโอเคเสร็จละโอเคผมพอละพอแล้วนะพอแล้ว พอแล้วนะ พอแล้วจริงๆพอแล้วจริงๆนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นสร้างแถวๆริมแม่น้ำเนาะก็จะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นสวยๆแบบนี้เลยก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรับชม insert บ้านหลังนี้กันนะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับบ้านสไตล์โมเดิร์นนี่นะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะแล้วก็ติดตามชมคลิปหน้ากันด้วยล่ะบ๊ายบายขอตัวลาไปก่อนครับ